สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจอรี่คนดีคนเดิมหลานคุณลุงนะคะ
ค่ะ เป็นไงบ้างคะ สบายดี
ก็สบายดีค่ะ ช่วงนี้สงกรานต์อากาศก็ร้อน
เป็นปีแรกใช่ไหมที่มาเรียนกรุงเทพ
ใช่ค่ะ เป็นปีแรกที่มาเรียนกรุงเทพ
ปีที่แล้วยังตัดยางอยู่ที่
ยังอยู่นะคะ
<laughs> ตัดยางอยู่นครนะคะเจอรี่เป็นเด็กนครนะฮะก็ตัดยางอยู่นคร
ใช่ค่ะ
แล้วก็ปีที่แล้วเลือกมาเรียน
เริ่มมาเรียนภาษานี้
ประสานมิตรใช่ไหมฮะ ดีเลย วันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องของการสร้างแบรนด์ให้กับบริษัท แต่ว่าลองเอาประสบการณ์จริงของหนูมาคุย เป็นเรื่องของการเลือกโรงเรียนนะคะ
โดยตัวหนูเองหนูเป็นคนชอบทำกิจกรรม ทีนี้พอมันจะมี Open House ใช่ไหมคะ หนูก็เลยบินมากรุงเทพมาดู ก็
อืม
มาดูโรงเรียนหนึ่ง แล้วก็มาดูประสานมิตร แล้วก็ตัดสินใจเอาวันนั้นว่าหนูชอบบรรยากาศของประสานมิตรมากกว่า
อืม
ชอบ atmosphere ชอบพี่ๆ
อืม
ชอบเหมือนกับสังคมโรงเรียน facility อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หนูก็เลยเลือกประสานมิตร
แต่ว่าโรงเรียนอีกโรงเรียนที่หนูพูดถึงเนี่ยใครๆก็อยากเข้านะ
ใช่ค่ะ ใครๆก็อยาก
แต่ว่ามันไม่ตรงจริตหนู
แต่มันไม่ตรงจริตค่ะมันค่อนข้าง
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องดูว่าประเภทไหนที่มันตรงกับเราถูกไหม
อืม
สมัยเรียนก่อนที่จะมาอยู่กรุงเทพอยู่นครน่ะเด็กกิจกรรม
เป็นเด็กกิจกรรมค่ะทำแต่กิจกรรม
ตำลำมโนราอะไรอย่างเงี้ยไหม
ไม่ไม่ค่ะเป็น skit แสดง skit แสดงละครเวที
<laughs> อ๋อชอบกิจกรรม
ใช่ค่ะชอบกิจกรรม
แล้วทำไมเราถึงรู้ว่าที่ประสานมิตรเขามีแนวกิจกรรม หรือว่าตอนนั้นยังไม่รู้
ตอนนั้นยังไม่รู้ค่ะ แต่ว่ารุ่นพี่ก่อนๆที่เรียนโรงเรียนหนูแล้วก็มาสมัครประสานมิตรเขาก็บอกหนูว่าเออเนี่ยมันมีเอกนี้นะชื่อ Innovative English Major เป็นเอกที่หนูเรียนอยู่
อืม
มันจะให้ทำเป็นโปรเจกต์เลยก็คือ 1ปีการศึกษาทำ1โปรเจกต์แบบยาวทั้งเทอมเลยซึ่งหนูเห็นหนูก็สนใจ
อืม อืม แล้วเวลามาแล้วมันเป็นอย่างที่หนูคิดไหม
มันก็มีบางอย่างที่เหมือนที่หนูคิดกับบางอย่างที่ไม่เหมือนที่หนูคิด
อืม
ตอนหนูมา Open House หนูก็ถามพี่พี่เขาก็จัดกิจกรรมให้ เพราะว่าที่ประสานมิตรคือเด็กม.4 ต้องจัด Open House เอง มันก็มีบางอย่างที่หนูเจอว่าแบบโอเคมันมีอยู่นะ แต่ว่าพอมาเรียนจริงมันอาจจะไม่มีเหมือน
ดังนั้นเวลาที่เราเข้ามามันมีอะไรที่เราไม่เห็นตอน Open House ตอนเราชอบ
อ๋อมันมีวิชาพละค่ะ
อืม
วิชาพละถ้าที่นครที่เบญจมานะคะก็คือเรียนพละวิชานี้ก็บังคับเลยเช่นม.1อาจจะเรียนว่ายน้ำแต่ที่ประสานมิตรเป็นให้เลือกสองอย่างได้ว่า
อืม กระบี่กระบอง
ไม่มีค่ะยังไม่ <laughs> เป็นมีอย่างเช่น
<laughs> ตอนลุงเรียนกระบี่กระบองไม่รู้เขาให้เรียนทำไม
ยกแทงเชาะ
แต่ลุง ยก <laughs> ยกชิดจ้วง
ลุงทำท่าแบบนี้ค่ะ
แล้วไงมีอะไรให้หนูเลือก
หนูมีให้เลือกเป็นแบดมินตันกับต่อยมวยค่ะมวยไทยอะไรอย่างงี้แต่ว่าหนูเลือกแบดมินตันนะคะ
อืม แต่ตอนประถมหนูเรียนต่อยมวยนี่
ไม่ไหวแล้วให้มันอยู่ในประถม
<laughs> ทำไมไม่ต่อยอดไม่ต่อ
ไม่เอา เดี๋ยวต่อยแบบต่อยไม่ได้
มีอะไรที่หนูไม่สะดวกหรือว่าวันที่มาแล้วหนูรู้สึกว่าเอ้ยมันน่าจะเป็นอย่างนี้มีไหม
เรื่องหาห้องค่ะเหมือนกับตอนที่มาประสานมิตรหนูรู้สึกว่าเข้ามาแล้วโรงเรียนเป็นโรงเรียนที่งงมากตึกตรงกลางจะเป็นวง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 แล้วหนูหาห้องไม่เจออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเหมือนปี
ยังไงคะ อืม อืม อืม
Open House หนูก็พยายามจะทักบอกน้องประชาสัมพันธ์ว่าแบบเออมันเดินอย่างนี้นะอะไรอย่างงี้
อืม อืมโอเคอันนี้คือภาษา ธุรกิจปัจจุบันเขาเรียก pain point รู้จัก pain point ไหม
อืมไม่ทราบค่ะ
pain point หมายความว่าเวลาที่เราไปทำอะไรอย่างหนึ่งแล้ว เขาดีไซน์มาให้ว่าเราเป็นแบบนี้แล้ว เราไปทำแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่สะดวกอันเนี้ยมันคือความเจ็บปวดซึ่งโดยปกติถ้าเราต้องการจะทำให้คนรู้สึกว่าเขา รู้สึกดีกับเรา เราก็จะต้องหาวิธีในการปิด pain point ดังนั้นในปีถัดมาที่หนูเป็นคนจัด หนูทำให้เรื่องของการหาห้องมันดีขึ้นไหม
ดีขึ้นค่ะ
หนูทำยังไงบ้าง
หนูเปิด IG ก็คือ IG ห้องหนูก็ประชาสัมพันธ์ใช่ไหม
อืม
แล้วพวกหนูก็ลง story ว่าเออเนี่ยมันมาสะดวกนะมันตรงมาเลี้ยวซ้ายห้องนี้มองฝั่งนี้ฝั่งนี้นะอะไรอย่างงี้
อืมอืม อันนี้มันไปเกี่ยวกับเรื่องของการทำ employment branding ยังไงบ้างท่านในความคิดของหนู
ในมุมมองของหนูเหรอคะ
อืม
สมมุติว่าคุณลุงไปสมัครงานคุณลุงก็อยากที่จะไป Open House แล้วก็รู้ทั้งหมดเลยเกี่ยวกับบริษัทนั้นถูกไหมคะเพราะฉะนั้นหนูคิดว่าในมุมมองกลับกันหนูที่เป็นคนจัด Open House หนูก็พยายามที่จะ provide information ทั้งหมดที่หนูคิดว่า น้องๆเขาควรที่จะทราบก่อนเข้ามาเรียน
ลุงจะสรุปให้ฟังจากประสบการณ์หนูนะซึ่งมันเหมือนกันแหละนะฮะ สมมุติว่าโรงเรียนหนูเป็น สถานที่ทำงานนะฮะดังนั้นโรงเรียนเขาจะต้องรู้ก่อนว่า คนที่เขาต้องการให้มาเรียนเนี่ยเป็น คนประเภทไหน มีพื้นฐานแบบไหนซึ่งอันนึงเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ถ้าเคยมาเรียนก่อนเราเรียกว่าเป็น alumni เขาก็จะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ได้ดีเพราะเขารู้ชีวิตตรงนี้อยู่ถูกไหม
อืม
ดังนั้นถ้าเราจะทำให้โรงเรียนเราเป็นที่รู้จักแล้วเราดึงดูดคนเข้ามาได้เนี่ย มันก็จะต้องมีเทคนิคอยู่2อันในการสร้างแบรนด์นะฮะก็คืออันที่1เราจะต้อง รู้ก่อนว่า target group ของเราคือใครเสร็จแล้วเราก็จะหาจุดแข็งของเราสมมติว่าโรงเรียนในทั่วโลกเนี่ย
ใช่ค่ะ
มันมีสิ่งที่นักเรียนและผู้ปกครองต้องการอยู่10อย่าง แต่ว่าโรงเรียนเราบอกว่าไอ้อย่างอื่นเราอาจจะเป็นที่2ที่3ที่4แต่มันมีอยู่3อย่างที่เราต้องการเป็นที่1ที่2ดังนั้นอันเนี้ยเราเรียกว่าเป็น value proposition ก็คือจุดแข็งของเราซึ่งเราไม่ต้องเก่งทั้ง10อย่างเราอาจจะเก่งสัก2อย่าง แต่เราต้องแยกให้ออกนะว่าอันนี้มันคือ value proposition ของการเป็น employment branding มันไม่ใช่เป็น value proposition ของ product ดังนั้น product หนูอาจจะมีจุดแข็งในเรื่องของ ทานแล้วสุขภาพดีแข็งแรง แบรนด์สวยดีไซน์ดี แต่ในการเป็น employment brand มันเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะดังนั้นมันจะเป็น value proposition ของการเป็น employer นะฮะพอเราเลือกได้แล้วว่าเราอยากจะมีจุดที่เราจะไปแข่งขันดึงดูดกลุ่มเป้าหมายเรายังไง เราก็มาดูว่าเราจะมีวิธีการในการที่จะทำให้คนที่เป็นกลุ่มเป้าหมายเราทราบได้ยังไง ซึ่งมันก็จะมีอยู่ 2 วิธีในเชิง marketing ก็คืออันที่ 1 push โดยสมมุติว่าหนูมีแฟนผลักไปหาแฟนหนูก็จะต้องทำยังไงฮะ
ก็ไปหาไปเจอบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออาจจะแสดงออกเยอะนิดนึง <laughs> ทำให้เขารู้ว่าเราชอบถูกไหม
ใช่
อันนี้เราก็เป็น push marketing คือเอาตัวเราไปทำให้คนที่เรารู้อยู่แล้วว่าเราต้องการใครเนี่ยเขารู้จักเรามากขึ้น และเขาสนใจเรา กับอีกอันหนึ่งคือ pull marketing ออกเสียง pull สิ
พู
pull นะครับ
พู
pull วิธี pull marketing ก็คือทำให้คนซึ่งเราไม่รู้ว่าใครอ่ะจะชอบเรา ให้เขามาชอบเรา ซึ่งหนูต้องทำไง
ทำ branding ให้ดีมาก
มาถ้าหนูเป็นตัวสวยๆต้องทำให้ตัวสวยๆโดยมองกราดไปทั่ว
ๆอืม เรียนเก่งมาก
ทุกอย่างดีครบหมด และใครจะชอบฉันถูกไหม
ๆค่ะ
ดังนั้น Marketing มันจะมี 2 แบบก็คือมี push marketing กับ pull marketing ซึ่งหนูต้องทำทั้งสองอย่างนะฮะ push marketing ก็คือว่าอย่างเช่น พี่ๆที่เขาเป็นคนที่เขาเคยมาเรียน แล้วเขารู้อยู่แล้วว่าหนูอะอยู่ในกลุ่มที่น่าจะเหมาะ เขาก็จะกลับไปบอกหนู หรือเขาก็อาจจะเปิด Open House แล้วก็ invite เฉพาะกลุ่มเลย ถ้าอย่างนี้เรียกว่าเป็น push marketing ถูกไหมฮะ แต่ถ้าเป็น pull marketing เนี่ยเขาจะต้องทำเว็บไซต์เขายังไม่รู้ว่าใครบ้าง แต่ถ้าสมมติว่าคนผู้ปกครองและนักเรียนต้องการจะเรียนเนี่ยเขาจะเข้ามาดู แล้วเขาจะเปรียบเทียบกันแล้วเขาจะเลือก
แสดงว่า
ดังนั้นเราต้องทำทั้งสองอย่าง หลาย ๆ บริษัทเขาทำ branding แล้วเขาไม่รู้ทำไปคนชอบ แต่คนชอบแล้วยังไง ดังนั้นเราต้องมีวิธีการวัดผลด้วย ว่าไอสิ่งที่เราทำเนี่ยมันได้ไหม ถ้าเป็นโรงเรียนเนี่ยเขาทำกิจกรรมได้เยอะแยะสิ่งที่เขาต้องการได้คืออะไร
ต้องดูคนที่เข้ามา
เพราะฉะนั้นต้องมีคนเข้ามาเรียนถูกไหม คนที่เขาคิดว่าเป็นกลุ่มเป้าหมายเขาจะต้องสมัครกับเขา เขาอาจจะหว่านไปทั่วหลาย ๆ โรงเรียน แต่ว่าเขาต้องเลือกเราถูกไหม เวลาที่เราทำ branding เนี่ยเราเป็น employer of choice เราเป็นบริษัทดีเด่น แต่ว่าถ้าคนสนใจมาดูมา open house ทานของว่างทานเบรกเสร็จ แต่ว่าไม่ตัดสินใจมาสมัครเราสักที สิ่งที่เราลงทุนไปมันก็เสียเปล่า ดังนั้นเราจะต้องมีวิธีวัดด้วยว่าไอสิ่งที่เราลงทุนไปเราได้อย่างที่เราอยากได้ไหม ไม่ใช่แค่มี engagement คนชอบคนไลค์แต่ว่าเราไม่มีใครที่เราอยากได้เข้ามาสมัครงานกับเรานะฮะ ดังนั้น employment brand อันหนึ่งหัวใจสำคัญก็คือว่าหนูจะต้องพูดในสิ่งที่หนูมี หนูจะไม่พูดในสิ่งที่ไม่มีแล้วหลอกให้คนเข้ามา ถ้าหนูมาแล้วไม่เจอหนูจะทำไง
โอ้
โกรธแล้วหนูจะยังไง
เสียเวลา
แล้วไงต่อ
แฉเลยแฉไปจ้า
แฉแฉใช่ไหม เพราะฉะนั้นหนูก็จะไปเขียนแล้วมันก็จะยิ่งมีผล
ต่อไปจ้ะ
กระทบในทางไม่ดีมากกว่า เข้าใจไหมสองเรื่องนี้มันเกี่ยวกันยังไง การเลือกโรงเรียนกับ employment brand
เข้าใจค่ะ
ไหน recap สิ
Recap คือถ้าเป็นโรงเรียนก็อาจจะหา target คือรุ่นน้องว่าโอเครุ่นน้องคนไหนสนใจจะเรียนเอกหนู
อืม
IEM แต่ถ้าเป็นบริษัทก็คือหาว่าคนไหนที่เราแบบตรงตาม requirement ที่เราอยากได้ให้เขามาสนใจของเราแข่งของตัวเอง
รู้จัก target group ก่อน
ถูกรู้จัก target group ก่อน แล้วเราก็ต้องรู้ pros ของตัวเองอ่ะอย่างเช่นประสานมิตรประสานมิตรเด่นเรื่องกิจกรรม คนที่เขาอยากจะสนใจเรื่องกิจกรรมเขาก็จะมาสมัคร
ซึ่งโรงเรียนอาจจะมีจุดแข็งทั่วโลก คนอยากจะไปเรียนหนังสือมีอยู่ 10 อย่าง แต่ของเราอาจจะมี 3 อย่างที่ดีกว่าคนอื่น เราต้องหาตรงนั้นให้เจอ อันนี้เรียกอะไรคะ
Value proposition
พอรู้แล้ว target คือใคร จุดแข็งเราคือใคร
ก็ ต้องเลือก method ที่ดึงดูดคนนะคะต้องเลือกวิธีการว่าเออเนี่ยเราจะทำยังไงให้เราสามารถดึงคนที่เราต้องการเข้ามาสมัครกับเราได้ ก็
เพราะฉะนั้นก็คือหา channel
ใช่ ก็คือการทำ push and pull
marketing
marketing ค่ะ อันข้อที่ 4 คือการ evaluate ว่าขั้นตอนที่เราทำเนี่ยมันดีหรือเปล่าเราต้องประเมินก่อน สมมุติว่าเราจัดมาแล้วเปิดให้เขาเข้ามาดูแล้ว แต่เขาสุดท้ายแล้วเขาไม่ได้ตัดสินใจที่จะมาสมัครบริษัทเรา มันก็จะทำให้เราเสีย
เขามาสวยๆ ตากแอร์ ทานขนมทานอาหารใช่ไหม
แล้วก็จะเสียเวลาเปล่า เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาประเมินว่าเออ method ที่เราทำอันนี้เนี่ยมันโอเคไหม แต่ว่าข้อสำคัญเลยคือเราต้องแน่ใจว่าไอสิ่งที่เราโฆษณาไปเนี่ยมันคือข้อเท็จจริง แล้วก็ข้อสุดท้ายคือการเอา pain point มา recreate ให้ดีขึ้นค่ะ แบบตอนหนูม.3 ขึ้นม.4 หนูมา Open House หนูก็ได้รู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดี พอมาม.4 มีโอกาสได้ทำก็เลย recreate pain point ที่เคยเกิดขึ้นค่ะ
ทำ experience journey ให้มันดีกว่าสิ่งที่เราเคยเจอถูกไหมฮะ
ดีขึ้น
มีอันหนึ่งที่ลุงอาจจะไม่ได้พูดถึงแต่ว่าสำคัญก็คือว่าหนูจะต้องทำให้ทุกช่องทางที่มันเป็นช่องทางในการให้ข้อมูลทั้ง push และ pull เนี่ยมันต้องสอดคล้องกัน อย่างเช่นหนูบอกว่าหนูมา Open House Open House เสร็จหนูก็ถามเบอร์พี่ๆเขาแล้วหนูก็โทรมาคุยกับเขาแล้วหนูก็ต้องกลับไป search ดังนั้นในทุก Channel เนี่ยมันจะต้อง seamless คือมันไม่มีข้อต่อสะดุดใดๆทั้งสิ้น ซึ่งเราต้องกลับไปทำหลังบ้านไม่ใช่ว่าเราทำ Open House อย่างดี แต่ว่าคนโทรมาแล้วไม่รู้ว่าติดต่อใครอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ได้ประสบการณ์ที่ดี next station หนูยังไม่ใช่การสมัครงาน next station ของหนูคือ
สอบเข้ามหาลัยค่ะ
สอบเข้ามหาลัย เพราะฉะนั้นหนูก็ต้องเอาเทคนิคนี้ไปใช้นะฮะ แล้วถ้าสมมติว่าเราเลือกมหาลัยที่มันตรงกับเราได้ เวลาเราไปทำงานเราก็จะสนุกกับมันนะคะ เป็นไงคะได้วันนี้
วันนี้ได้อะไรไปเยอะมากเลย
ได้อะไรบ้าง
ได้ทั้งการรู้เกี่ยวกับเรื่อง employer brand ที่จะใช้ตอนวันหนึ่งที่หนูก้าวเข้าไปอยู่ในตลาดแรงงานหนูได้รู้ว่าไอสิ่งนี้ที่หนูรู้แล้วหนูสามารถไป adapt กับตอนที่หนูเข้ามหาลัยได้อย่างไรค่ะ
โตขึ้นอยากเป็นอะไรคะ
โตขึ้นอาชีพไม่แน่ใจแต่อยากเป็นคนรวย
<laughs> โอเค ไปดีกว่าโอเค
อันนี้ขอลาไปก่อน
อาชีพไม่แน่ใจแต่อยากเป็นคนรวยโอเค
แต่ไม่เป็นไรค่ะอันนี้
เอาละฮะลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ